โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ขอบคุณเลทจากพี่วิงเลียงนะคะ
Do you want to go with me?
คืออะไรวะ
อ้าว คิวเหรอ ยกแคปปะ
ทำไมอยู่ๆอยากให้หนูจบแคปล่ะ
อ่ะเข้าโอเวอร์แล้วเหรอ
<laughs>
ไหนลองเพลงโอเวอร์ให้ฟังหน่อย
ไม่รู้อ่ะ มันเหมือนโดเดอร์ตรงไหนน่ะ
ก็สีดำ
เฮ้ยรถยังเท่เลยหนูขอซื้อต่อได้ไหมคะ
อ่ะดิ
คันเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้มันซื้อมาไม่แพงมั้ง ย้ายมาอยู่ด้วยกันปะล่ะจะได้ไม่ต้องซื้อ
ฮะ ไปอยู่ด้วยได้เหรอครับ
ได้ดิแข็งว่าง
เมียพี่ไม่ว่าเหรอ
คนไหนอะ
คนไหนนั่นไงแปลว่ามีหลายคน
จกเลยอยากเห็นโดนจับ
เขาอยู่
กลัวอะไร
ต้องให้ตอรอไปโดดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนรวบเลยนะ
รวบก็แทงดิ มาทำอะไรคนเดียว
แล้วให้หนูมาหลายคนเหรอ
เคฟไปไหนอะ
พี่เคฟเหรอไม่รู้
แปลก
หนูเพิ่งมา
เลิกกันแล้วเหรอ อ๋อ
ไม่เคยเลิกครับ
ยินดีด้วย
ทำไมต้องเลิก
ก็เพราะไม่รักไงเลยต้องเลิก
แล้วพี่รู้ได้ว่าหนูไม่รัก
ก็เห็น ก็เห็นฝนมันตก
เกี่ยวอะไรกับฝน
ฝนมันตกคนก็เศร้าไง สรุปเข้าปะเนี่ยพาไปสภาเลย
ฮะ เข้าอะไรคะ
ก็อยากได้ไม่ใช่เหรอ
เข้าอะไรเลย
เข้าแก๊งไง
แล้วแดงอะไรคะ
อาเทน่านี่ไง
ไม่เอาอ่ะ
ก็ครับ
ไม่รู้จะอยู่กับใคร
หาคนถืออยู่พอดี ไม่เก็บแคปวะ
ลืม พี่ไปลอยกระทงมายัง
ที่ไหนข้างนอกเหรอไปแล้ว
ที่นี่ไง
ข้างในไม่ได้ไป
ไปแต่ข้างนอกเหรอ
ใช่
ไปที่ไหนเหรอครับ
ในกะละมังอะ
ที่บ้านเหรอ
ใช่เพราะว่ารถขยะบนโลกไง เราไปลอยมาแล้วเหรอ
ลอยแล้วครับ
เป็นไงดีไหม
ดี
ดีไม่ต้องบอก
อ้าว อันนี้รถอีกคันเหรอ
ใช่ลองปะ
นี่อยากได้อ่ะขอได้ไหม
ได้เอาไปเลย
ใครถืออ่ะ
แป้งปลดรถหน่อยดิ
อ่า
แป้งใช้รถอยู่ปะ
โคตรเท่อะ
ยังไม่ได้ใช้ครับ
อันนี้แป้งปะเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
โอเค
ขอโทษครับ กันพี่เอซ่า
อุ้ยสวยกว่าอันเก่าอีก
นี่ ออดี้ด้วยอ่ะโคตรเท่โคตรเจ๋งอ่ะ
เอ้ยมันออเดอร์ไม่ใช่ออดี้
ออดี้
เรียกออดี้ไม่ได้โดนแบนเรียกออเดอร์
รถขี้โกงอ่ะ อุ้มใครก็ ให้แมวมาขับยังเอ๋อเลย
ลองปะล่ะ ลองปะล่ะว่าเออไม่เออ
ให้หมามาขับยังเอ๋อเลยเนี่ยคันเนี่ย
ขี้โม้
จริง แม่งโหดเกินอ่ะ
อยู่ที่คนขับมากกว่า อันนี้ถามคือ เนี่ย
ฮัลโหลพี่ปุ๊กลิง
โหเกลทำไรอ่ะ
ยังไม่ทันรับสายเลยปะ
ไม่ได้ทำอะไรอยู่แรมเหลือมเนี่ย
เรียนเหลือมา
ฮะ
ทำไรเรียนเหลือมา
ก็ดูกับพี่เอซ่าที่แรมเหลืองเนี่ยอยู่กับพี่เอซ่าอยู่แรมเหลือม
สตรีมปะเนี่ย
จริงอยู่แรมเหลือมจริง พี่เป็นไรอ่ะเขาไม่ดีเหรอ
โอ้ไม่ดีกะ
เคสหน่วง
หนูอยู่แรมเหลือง
แลน
พี่มาเปล่า พี่มาเปล่า
โกงตรงไหนโคตรช้าเลย
เหรอ
พุดดิ้งอยู่ไหนจะได้ไปรับ
ดูที่รักหนูดิ พี่พุดดิ้งอยู่แลนน้ำเงิน
ทำอะไรอยู่ผู้ชายเหรอ
แม่งไม่คิดจะอยากเจอหนูเลย
ตายปะ
อกหักว่ะ
ยังไม่ตาย ไม่คาดเข็มขัดอ่ะ
เธอไม่เห็นคิดถึงฉันเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอ
นั่งรถให้คาดเข็มขัดนะครับเพื่อความปลอดภัยแต่ถ้าสำหรับความรัก ไม่คาดหวังอะไรปลอดภัยที่สุด แคทเหรอ แคทปะเนี่ย
ไม่อยากคุยด้วยแล้วเหรอ ไม่อยากเจอกันแล้วใช่ไหม
แต่พุดดิ้งหลอกเรา
ไม่คิดจะถามอะไรเขาเลย
ไหนอ่ะ
พี่บุญนี่ก็จะไปแลนเหลือง พี่บุญนี่อยู่แลนเหลืองแล้วถึงแล้ว
โกหก โดดกเนี่ย
เศร้าอ่ะ
เรื่องอะไรอะ
พี่เฮฟ
ทำไมอะ
เพราะมันไม่อยากคุยกับเดวอ่ะ
เพราะอะไรอะมันต้องมีเรื่องก่อนหน้านั้นดิ
มันไม่มี พี่ปุ๊กลิม
เออ
เดวอยู่แลน้ำมัน
พี่อยู่เราไปมาแลน้ำเงินล่ะพี่อยู่แลเหลืองเนี่ย
ก็มาหาพี่ไง
ก็พี่ก็มาหาเกลเนี่ย
เดี๋ยวเดวไปหา
แล้วไปหาที่ไหนเอาลงกลางเลยแลน้ำตาล
เราไปหาแลน้ำตาล
โอเค
พร้อม พี่ไปแลน้ำตาลเลย
หาทางลงอยู่ อะไรบอกรักกันดีทำไมอยู่ดีเศร้า
นั่นไงพี่ปุ๊กลิมอยู่แลน้ำตาล
พี่เอซ่าเกลทำอะไรอ่ะอุ้ยรถเท่ไปปะ
พาเด็ก พาเด็กงอแงมาส่ง
รุ่นอะไรอ่ะ
ออเดอร์ทีที
ฮะของแก๊งอะไรอ่ะ
แข่งเราเนี่ยแหละ
พี่ปุ๊กดิ้งพี่เทพเขาไม่รักเดวแล้วอ่ะ
ใช่เหรออาทิตย์หน้าเหรอสวยไปปะ เอ้ยสวยไปเปล่าคันเนี้ย
ธรรมดา
เอ้ยสวยไปเปล่า
นิดนึงอ่ะ
พี่เอซ่าเกลเป็นอะไรอีกอ่ะ
ฝนตกไงบรรยากาศมันเลยเศร้า
หรอ
อืม
สวยนะนี่ว่าคันนี้สวยนะ
สวยแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีหรอ
ใช่คนนั่งคันนี้จะเศร้าตลอดไม่รู้เป็นไร
นั่นไงเห็นไหมล่ะว้าวุ่นอีกละ เอาเกลไปกับพี่เอซ่าเถอะทั้งกันอะ
ไม่เอาน้องก็อยากมาหา โอ้ถ้าเรื่องความรักเนี่ยพุดดิ้งนี่คือแบบปรมาจารย์
หรอ
ใช่ปรมาจารย์ร้อย
พี่เห็นมาเรามันร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วเนี่ย
ที่มวลโป่งอยู่แล้ว
เกลไงไม่ไปแล้วนะ
เอ้าไปไหน
พี่ก็มากับเดวดิ แล้วพี่บุญนี่ไปกับใคร
มีหนูอยากใส่อ่ะมีหนูใส่ได้ไหม
อ่ะ
มี หนูใส่ได้ไหม
นี่ไงให้ลูกปอบนี่ไง ลูกปอบหน่อยมีร้องไห้อยู่
มีหนูใส่ได้ไหม มี พี่พุดดิ้งหนูอยากใส่
อยากใส่ใช่ป่ะแคทเดี๋ยวได้ใส่แน่
ใช่ ก็มีแค่แฟนพุดดิ้งอะที่ได้เข้าใจหนูอะไม่เข้าใจหนูเลย
ถ้าอยากใส่อะเดี๋ยวได้ใส่แน่เดี๋ยวรอก่อน
ดีกับป้าเฟย์ไม่เข้าใจหนูเลย
เดี๋ยวต้องรอก่อนทั้งนั้นอะเดี๋ยวได้ใส่แน่ทั้งนั้นอะ หาเวลาว่างด้วยละกันทั้งนั้นอะ
มีไม่เข้าใจหนูเลยป้า ป้าดิ้ง
เดี๋ยวได้ใส่แน่ต้องหาเวลาว่างไว้นะ
มีไม่เข้าใจหนูเลยอ่ะ
วันวันมันทำอะไรที่ไหนล่ะมันคุยแต่กันหนุ่มก็เห็นอยู่น่ะ เออมาล่ะ
แต่เอาจริงถ้าหนูไม่ขอก็ใส่ได้เลยนะ
เศร้าอ่ะ
ไอ้เศร้าอีกอะมันไปแล้วนะ
ทั้งที่
เป็นอะไรอีกอะ
เธอก็รู้ ว่าเขาไม่ค่อยมีเวลา
บ้าบ้าบอปวดหัวแล้วนะ
ยืนตากฝนเป็นนางเอกเกาหลีเลยเว้ย
ไอเกลไงไปแล้วนะงั้นอะ
พี่บุ้งนี่จะไปไหน
ไปเล่นป๊อปแอนซี
ไปเล่นกับใคร
ไปป่าไปกับกาเซียส
ไม่เอาอ่ะ
เต็มบบ แล้ว อะ ฮะ
เราจะไปแล้ว
เกลจะไปไหน เกลอะไร
พรุ่งนี้เดี๋ยวไม่มานะ
ฮะ อีกละ
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวมีงาน
แล้วทีนี้เราอยู่คนเดียวอยู่แล้วเหรอ เฮ้ยเกลจะไปแล้วใช่ปะ โหลเกล
ใช่
จะไปแล้วใช่ปะ
เจอโคเจอรี
เทศจะดีแล้ว
เอองั้นก็เดี๋ยวเจอกันนะวันนี้นะเดี๋ยวพี่ก็ไปละ พี่เอารถไปเก็บ พี่กลับไปตมอะไรเลยแล้วกันนะ
เก็บรถเพื่อน
พี่เอซ่าดูแลเกลด้วยนะ
เพื่อน เพื่อนเก็บรถเพื่อนเพื่อน
ภายใน5 นาทีนะ
ใช่
ที่เข้ามา โอเคอยาก บอกเธอ
ก็พิมพ์ทิ้งไว้ก็ได้เผื่อประเทศเปิดแล้วกัน อาจจะกลับมาอ่านอะไร แต่ถ้าเขาไม่อ่านก็ ชัดเจนอยู่แล้วปะ
แต่เธอไม่สนใจ เขาเลย ไม่เห็นจะอยากเจอเขาเลย
คนอะไรน่ารักนะ
ครับ เธอ หูรีหูรีหู
ครับ
ไหน
ว่าไงครับ
แต่เธอเป็นอะไรเนี่ย
คุณเธอไม่สนใจเขาอ่ะ
สนใจแต่เขาเพิ่งเข้ามาเขาก็บอกไปแล้วว่าเขาเพิ่งเซ็ตของเสร็จ เซ็ตของรอ airdrop บ้านเสร็จครับ
เขาไม่รู้
เขาก็พิมพ์บอกเธอไปแล้วไงเมื่อกี้น่ะ
เธอเพิ่งมาบอก
แต่เขาเข้ามาปุ๊บแล้วเขาก็เพิ่งซ้อมเสร็จปุ๊บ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 เขาก็เซ็ตของเสร็จเขาก็เลยทักหาเธอโทรหาเธอเลยนี่
ลูกพอเขาถามเธอไปเธอก็ตอบคำหนึ่งเธอก็ตอบคำหนึ่ง
เขาเซ็ตของอยู่ไงครับเขาต้องเซ็ตของแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมคุยกับเพื่อนคุยกับแก๊งด้วย ครับแต่ว่ามันจะรีแล้วแต่เขาไม่ได้เข้านะเขาบอกก่อนนะ
เขาไม่รู้เขารู้ว่าเธอไม่อยากคุยกับเขา
อย่า แต่ว่าเขาเพิ่งว่างไงเมื่อกี้นี้น่ะ
เขาไม่รู้
โกรธไม่เอาไม่โกรธไม่เอาไม่โกรธไม่ร้องไห้ฮึบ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 ด้วย
พรุ่งนี้เขาต้องไม่อยู่
ไม่ทีมมะรืนเหรอ
ใช่
โทษแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าจริงๆนะหลังรีเนี่ย
ครับ
ไม่โกรธไม่น้อยใจใช่ไหม
ไม่น้อยใจ โอ้เดี๋ยวก็แค่บอกเขาเขาไม่รู้ดูเธอหายไปแล้วเธอก็พูดคำตอบคำแบบนั้น เราไม่ชอบ
ขอโทษมันไม่มีอะไร ได้เลยเอ้ย19แล้วเอ้ยออกก่อนเดี๋ยวโดนปรับ 100,000
ผมไม่อยากเจอเธอ เธอไม่เจอเธออีก2
เอออยากเจอ
วัน
เลยเหรอ วันเลยเหรอ
พรุ่งนี้ไงวันนี้เขาก็ยังไม่เจอเลย ถูกไหม
ปึ๊บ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 ได้แล้วออกได้แล้วไปเร็วมัน19แล้ว บายบาย ฝันดีเด้อไม่ได้เข้าเด้อบอกก่อนเด้อ
ดีครับ
ครับ แล้วบายบายคือปึ๊บไม่ร้อง
ครับ